ครับคลิปนี้เป็นคลิปส่งงานลูกค้านะครับ แล้วก็ถือว่า เป็นการแนะนำสำหรับลูกค้ามือใหม่นะที่เล่นเครื่อง ROG ที่ซื้อจากร้านมือสองต่างๆไปนะ ส่วนใหญ่ร้านก็จะล้างเครื่องก็คือตั้งค่าโรงงานให้ลูกค้าเลยนะครับ ลูกค้าก็นำเครื่องไปก็ไปเปิด แล้วก็ตั้งค่านะครับ แล้วก็ ใส่ อีเมลของตนเองนะครับ แล้วก็มีโปรแกรมอะไรต่างๆที่ตนเองชอบก็สามารถ เลือกที่จะติดตั้งภายหลังเอาเองได้เลยนะครับวันนี้ก็ตรงนั้นจะข้ามไปก่อนนะ จะสอนแค่การตั้งค่าแรกๆที่เปิดเครื่องมาแล้วเจอนะครับ จากแรกเลยเรา มันจะมีปุ่ม power ด้านบนนะครับ นี่นะครับ เรากดไปเลย เครื่องก็จะเปิดมาแบบนี้นะครับ จากนั้นรอนะครับ หน้าแรกที่จะเจอก็จะเป็นโซนประเทศนะครับ แล้วก็ตั้งค่าแป้นพิมพ์ นี่เครื่อง ROG Ally นะครับ เราก็เลือกเขตบ้านเรานะครับ Thailand ไป อันแรกเลยนะครับ ยู เอส แล้วก็ add layout นะครับ add layout ก็คือเพิ่มภาษานะครับ เราก็เพิ่มภาษาบ้านเราไปก็คือภาษาไทย นะครับ เลื่อนไปเลย หาคำว่าไทยนะครับ Thailand นี่นะครับ Thailand แล้วก็กด next ไปนะครับ แล้วก็เลือกบรรทัดบนสุดเลยครับ ไทยเกตมณี add layout ไปเลย ทีนี้ตั้งชื่อนะครับ เครื่องมืออุปกรณ์ของตัวเอง จะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้นะครับ ตรงนี้ไม่จำเป็นสำหรับผมวันนี้ก็จะข้ามไปก่อนนะครับ ถ้าตั้งก็พิมพ์ชื่อของตนเองก็ตามที่เขาบอกเลยนะครับ นี่นะ แล้วก็พร้อมด้วยตัวเลข พร้อมด้วยพยัญชนะนะครับ แล้วกด next ไป แต่อันนี้สมมุติผมใส่แล้วกันนะครับ แต่อันนี้ วันนี้ผมจะมากด skip เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ แต่อันนี้จำลองว่าถ้าเพื่อนๆจะใส่นะก็พิมพ์พิมพ์ตามที่เขาบอกไปนะ พอพิมพ์แล้วเราก็กด next ไป แต่วันนี้ผมเลือกที่จะไม่พิมพ์เพราะจะส่งงานให้ลูกค้านะครับ ต้องการให้เป็นเครื่องเปล่าๆเลยนะโรงงาน ผมก็จะกด skip for now ไป จากนั้นเลือก Sign In นี่นะ ตรงนี้ ก็จะเป็นอีเมลของลูกค้านะครับ ของลูกค้าอีเมลอะไรก็เลือกใส่ไปเลย แล้วก็กด next นะครับ จากนั้นก็จะบูตไปหน้าปกติเป็นหน้าเดสก์ท็อปแบบคอมพิวเตอร์ทั่วไปนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ